สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี สุขโขสุขคนสบายดียามเช้าๆสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศแล้วก็พี่น้องอยู่ฝั่งไทยอยู่ทุกหมองทุกบอน ตอนนี้นั่งอยู่หน้าเฮือนหน้าห้านสาวแพง นั่งอยู่หน้าห้านสาวแพง เมื่อนี้สิเข้าไปในเมืองพี่น้องเข้าไปในเมือง ไปเบิ่ง ไปทำธุระนิดๆหน่อยๆว่าซานแล้วก็สิ หลังจากที่ อยู่แต่ไฮ่แต่นาหลายก็สิเข้าไปในเมืองเบิ่งว่าเขาเจ้าพัฒนาไปฮอดไสแล้ว <laughs> เฮิงๆจังสิได้ไปเทื่อหนึ่งในเมือง เมืองสองคอนปากซองนี่แหละพี่น้องปากซองสองคอนนี่แหละเนาะสิไปมื้อนี้ สาวแพงว่าสิพาไปอั่น ไปหาหมอ คนสิไปหาหมอจักมีไผแหน่พี่น้องเอ้ยสิไป จักสิมีไผแหน่สิไปตรวจพยาธินะสิไปตรวจสุขภาพมันนะ ถ้าไปติดตามเบิ่งอยู่พุ่นละเนาะปัดไปไปนำกันพุ่นแหละสิมีไผแหน่ เมื่อวานนี้น้องกิ่งก็ว่าอยากไป ป้าดำก็โทรมาละเช้านี้ชื่อนานออกมาแท้ว่าซั่น ป้าโทร เพื่อเฮ็ดเวียกประจำมื้อประจำวันมันก็สิช้าแหน่ ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆนำ เอฟ ซี ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชม ช่องป้าเมายินดีต้อนรับเบิดสุผู้สุคนเด้อผู้ที่ ติดตามตลอดมาก็ขอบพระคุณหลายๆผู้ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่ก็ขอบคุณหลายๆ ป้าเมาสิพาชมบรรยากาศ แถวๆนี้เนาะแถวตรงไร่ตรงนาข้างๆใกล้ๆยังถ่าสาวแพง <coughs> เขาเจ้าเพิ่นน่ะหัวโปก้นรีบน่ะจักสิได้จักสอบละ บ่ติงว่าสิปั่นให้มื้อนี้เอากระสอบไปส่งอยู่ เอากระสอบไปส่งให้แล้วจักสิได้จักสอบเนาะ หน้าสามให้ ว่าลมออกวุ่นๆไปเดี๋ยวสิพาไปทางไปเบิ่งไปชมทางเฮือนบ่าวดูเนาะ ถ้าสาวแพงอยู่ ถ้าสาวแพงยังบ่มา บ่ไปบ่พูนน่ะนะ อ้าวเศร้าเจ็บเศร้าปวดละบ่ โอ้ บ่ไปปากซองนี่ ชมบรรยากาศบ้านเฮาโอ้ยบรรยากาศก็เงียบสงบดี ส่วนอากาศก็เย็นสบาย เย็นสบายเพราะว่ามันเป็นหน้านี้มันสิเข้าสู่หน้าหนาว ลมโซยๆพี่น้อง เสียงลมพัดใบ ใบใบโพใบไห้เฮ้อ ได้พออยู่พอกินนั่นแหละ คล้องท่าอยู่บ่เห็นไป โอ้ย ให้ ให้ไปก็บ่ไป โอ้ย เรียกไผกระถ่วมหัวคือกันนั่นแหละ
น้ำแดงและน้ำมันออกเฮ้ยน้ำเครื่องออกอะไรแดง
อืม คือเอาเพื่องลง นั่นน่ะบ่
เครื่องเนามันกินได้เด้
โอ้ นั่นนั่นบ่ปลากินเพื่องเพื่องเน่า
หนาวนี่เป็นใช่เลย
สิไปปากซอง ว่าเพิ่นสิไปนำมาแล้วบ่คือบ่ไปอีกแหละ
โอ้ยเนี่ย
เอาให้เจ้าเวียกแล้วเจ้าสิตายย้อนเวียกเขาแล้วบอกว่าไปกวดเฮาว่า
ไปคน
เออ
ไปกับไป
โอ้ยบ่มีหยังอี
ไปใช้กับไปยังมันเป็นแบบที่กระดอกกันเนี่ย
อีสมแพงสิพาไปกวดเฮาว่า ก็คือว่าบ่ไปอีกแหละ
บอก
มีแต่ผู้คักๆอย่าปากเฮ้ย
แม่นั่นแหละ คนว่านั่นบ่ได้พังดอก ไม่ได้ว่าเวียกเวียกมากกับสิยากสิสังไปหาหมอไปหนึ่งก็มา
อืม จากนั้นเขาก็ไปเผา
เออแม่แล้วนะ คนว่ายากไม่ได้อยู่ที่เขาคือว่า
โอ้ ยคนเว้ายากเตรียมแต่เผาอย่างเดียวแหละ จะเป็นบ้าเวียก
แม่นบ่แม่นว่า
มีแต่เวียกเวียกเลยเลย
แม่นเป็นสิกระโดกกระเดียดอกสบายดีพี่น้อง
เมื่อวานนี่เห็นอยู่ว่าไม้เต็มรถน่ะเพิ่นสิเฮ็ดหัวแล้วว่าบ่ฮอดบ่มากินปลา
น้องชายตัดมาให้บ่ลอยเออ
อันน่ะใด คิดอยู่
บ่ลอย
อ้า
ทีมน้อย
พากันมาแต่ไสเนาะนะ
มาแต่หน้าและสิมาเฮ็ดใบแจ้งเกิดในวัดนั่นเด้ก็จะสิมานั่นเด้
โอ้โอ้ อืม
อืม
ใช้สมัยเพิ่นเอาลงใช้สวาน
เด้ก็ตอกตามหัวไม้นั่นเด
เอ อเออ้เอออันน่ะบ่
เออหนึ่งเห็ดเห็ดให้มันแหนนนั่นน้องชาย
เออให้เพิ่นมีแต่เวียกเวียกดีมาก
เออมันเฮ็ดนะมันหน่อยตายไปแล้วก็แล้ว
เออแนวเพิ่นแห่งมี เพิ่นแค่ดีมากเขาเสียไปเผาเถอะเดียว เพื่อสิไปฮอดหมอเพื่อสิฮอดหมอละปัวบ่ได้แหละ เออ เวียกมันก็มีคู่มือแหล้วบ่ไปติตกลง
บ่บ่ไป
โอ้ย
บ่
อืม
สิไปปัวยังบ่ได้เป็นสัง
เอาบ่เป็นหยังเฮาว่าไปกวดว่ามันเช่าคักละบ่
บ่บ่
ยากยากบักอยู่ในเฮือนน่ะคือกัน คุ้มอยู่ เบิ่งเท่ากับ มื้อนี้นะว่าสิไปอัน สิพาเบาดูไปว่าเว้ากันเบาดูแน่เบากลับแน่ว่ะปะตกลงจักสิไผแน่บัดนี้ น้องกิ่งแน่
เป็นยังอีล่ะ
มันเจ็บสันหลังมันอยากไปกวด
เออพาไป
เจ้าน่ะบ่ไปติไป
บ่บ่ไป
โอ้ยพวมลานพาไป
บ่ได้เป็นหยังนาว
โอ้ยฮะ บัดที่แค่บ่อยากไป ประกวดถ้ามันเศร้าก็สบายใจเนาะ
เออกะเศร้าหั่นแหละ
โอ้ย อืม อย่าดอกจักนะเพิ่นสิเพิ่นสิอัน ถูกเผา
ก็ว่าบ่เป็นแล้วหอดมือมันล่ะ
อืม
เดี๋ยวนั่งเบ้าจะไว้เป็นเป็นคนปุ้ย
บ่อยากไปหาหมอ บ่อยากไปหาหมอ
ตานะคะก็จูมันไม่เห็ดคุณไม่ได้เห็ดคุณแหละ เหยียบลงกี่ดินนี่
<laughs>
โหเนาะว่าเนี่ย
อืม
ยังวะสบายดีปะลุงอยู่ลูกละใช่ไหม
ยัง
ใช่
สบายดีปะลุง
เขามานอนบ้านแล้ว
ยัง
ยัง
เอาเผาๆหยังต่อเพื่อง
ถอด
ว่าว่าจะจูบปลาจะก่อนหน่อยจังสิเข้ามา
เออ
ว่าอยู่ป่าบ่
โอ้ย
แต่เขามันจะมีปลาไหม
เออคือเห็ดคิ้วหยุ่งแท้บ่
อยากนอน
มีแล้วป่า
เอ
โอ้ยโอ้ย
อ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ยุงกินแก้ม
วายยังยุ่ง
คือเห็ดหน้าหยุ่งแท้
อืม
ว่าอยากนอน
พูดพูด
โอ้ย
จ้ะ
<laughs> ตาเดือดละเดือดละอยากนอน
มันเคยนอนแต่เช้า
โอ้ยมันคือเห็ดหน้าหยุ่งแท้ลูก ป้าลูกสะบอมนะจะมันใหญ่แต่จักโลเฮ้ย
เป็นไงสามโลไปกัน
ป้า
โอ้ยเฮงอุนุอยู่นะเบ้าเกี้ยงให้มาลอยอยู่เลย
เอ้ ย มันคือเห็ดหยุ่งแท้เอ้ยยิ้มนะก็เฮ้ย
ตัวอยู่แน่น
เงียบนะก็
ยิ้มนะกว่า
อยู่ในโทรศัพท์เห็นนั่น
โอ้ย
บ้านได้อาบน้ำให้มันเฮ้ยยักออกจากห้อง
อันอะไร
อืม
บ้านเออโอ้ยเดี๋ยวนี้เกี้ยงให้มาลอยบ่มีตุ่มมีหยัง
อืม
อยู่เกี่ยงไม่ได้ขี้หายได้
ขาวบอกขาวอมสีชมพูเนาะ
เออ
ขาวงามเนาะ
<laughs> และหยอดเชาเป็นตาตีแท้นางแพงว่ะ บักใหญ่หนึ่ง
แกไปใช้อีกแล้ว บอกมาแล้วว่าเอาไปขาย
ไผเฮ้ยอันน่ะ
โอ้ยคือไรโก
โอ้
อืม
เห็นนั่น ตะกอนมาสู่เขาเขาอยู่แล้ว ว่าใคร ว่ามันคือว่าใครนำบอกพวกจะขายอยู่เขา เก็บเงินเดือนละพันเลย
คลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไป อากาศดีดีลมเย็นโซยโซยตกลงนะบ่ไปแล้วนี่เนาะ
คุ้มแล้วนะ
ไปนะ
บ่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 
ดูพ่อ โอ้ย
<laughs>
บ่ได้หึง
เศร้าแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ขาเศร้าแล้ว
บ่ได้หึงเขาบ่ได้หึงเขาก็ไปจูดคะแนนนี่
ผู้ขาเศร้าแล้ว
ลูกเอา จูดตัวใหม่แจ้จะเอาผัวใหม่
เออ
ขาเศร้าแล้ว
อ่ะ
จะไปยังสิบ่ค่อยยังไปสิเฒ่าเลย
<laughs>
เหลือขี้เถ้าก็นั่งเบ้าเสียไว้เฮ็ดพุ่นผักหอมผักซี่อยู่เนี่ย
มันใส่พวกมัน สื่อยังนะหัน
เออบอกให้ไปไปก็บ่ไป
บ่บ่
ปลาปู
อยากให้เมียไปนำบ่
บ่นะไปโลดนะพาเพิ่นไปแทนเลยนะ
อืม
อ้าวบ่ได้ไปยัง
ปารีบ่เป็นหยังบ่ได้ปารีไป
โอ้ยนี่แหละ
โอ้เขาก็โตมาแล้ว
เว้ายากยังวะ ท่านบ่ไปคือบ่ไป
ไม่ไม่เจอ
เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าสบายดี